หนูชอบทีมลิเวอร์พูล
ถูกต้องเลยครับ
ชอบทีมแมนยูค่ะ
อ่ะหนู
ชอบทีมลิเวอร์พูลเหมือนป๋า
แมนยู
ดีมากลูก
เหมือนป๋าด้วย ป๋าสอนใช่ไหม
ไม่ได้สอน
ใช่
อ่ะหนูยืนยันอีกทีหนึ่งว่าหนูชอบทีมอะไร เร็ว
ทีมอะไร
ยีโรซาอาซีลูเซมาตา อา
น้องตินชอบทีมแมนยูเย
ซี
นะติน
้
หนูชอบทีมลิเวอร์พูลว่ะ อันนี้ นั่ง
ได้เดี๋ยวผาพาไปดูลิเวอร์พูล
แล้วชอบลิเวอร์พูลแล้วต้องซื้ออะไรซื้ออะไร
ที่อังกฤษ
ซื้อเสื้อลิเวอร์พูล
ได้โอ้ยได้เลย
ยีโน ซา อาซีลูเซมาดาอา ลูเซไอ
น้องตินอยากได้เสื้อลิเวอร์พูล
เสียงหนู เสียงหนู
น้องตินน้องติน
ร้องลิเวอร์พูลด้วย
น้องติน
อยากได้เสื้อลิเวอร์พูลสีอะไรครับ
น้องติ น
สีเหลือง
ไม่ไม่มี
มี
ไม่มี
น้องตินชอบทีมแมนยู
ชอบทีมลิเวอร์พูลเหมือนป๋า
ไม่เอา
โอเค ได้เล
น้องตินชอบทีมแมนยูเหมือนแม่
ย
ชอบทีมแมนยูเหมือนป๋า
โอเคชอบทีมแมนยูเหมือนแม่
ไม่ใช่ ป๋าไม่ได้ชอบทีมแมนยู
ป๋า
ป๋าชอบทีมลิ เวอร์ พู
คือ
ก็หนูชอบเหมือนแม่ถ้าหนูเป็นเหมือนแม่หนูก็ต้องชอบทีมแมนยูนะค
ล
หนูก็ชอบทีมลิเวอร์พูล
ะ หนูชอบทีมแมนย
หนูชอบูทีมลิเวอร์พูล
หนูชอบทีมลิเวอร์พูล
ไม่ใช่
ไม่ใช
เก่งมาก
่